เดี๋ยวตัว ผมจะขอไปก๊อปตารางนี้นะครับผม เพื่อจะเพิ่ม อีกวิธีหนึ่งก็คือแบบเปลือกทรงกระบอกนะครับ ขอมาแปะเลยนะครับ อีกวิธีหนึ่งแบบเปลือกทรงกระบอกนะครับผม วิธีแบบเปลือกทรงกระบอกเนี่ยผมเขียนสูตรก่อนดีกว่าครับ สูตรนะครับก็คือ v เท่ากับ integrate a ถึง b นะครับ แล้วก็สูตรมันจะเป็น2 pi rh นะครับผม dx หรือ dy ก็แล้วแต่เส้นที่เราจะลากเพิ่มนะครับผมซึ่งมันแล้วแต่อะไรมันแล้วแต่ เราต้องลากเพิ่มเนี่ย2เส้นนะครับก็คือ h กับเส้น r นะครับผม ก็ h เนี่ยเราลากให้มันขนานนะครับผม ลากขนาน กับแกนหมุน ซึ่ง ถ้า h เป็นแบบตั้ง คือดูที่ h เป็นสำคัญนะครับอันเนี้ย ถ้า h เนี่ยเป็นแบบตั้งเราก็จะใช้เป็น dx นะครับผม แล้วก็ถ้า h เป็นแบบนอนเราจะใช้เป็น dy นะครับ ส่วน r เนี่ยเราเหมือนเดิมเลยครับก็คือ r เนี่ยเราจะลาก ตั้งฉากนะครับ กับแกนหมุน ลากไปหา h เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าถ้าเป็นเปลือกทรงกระบอกเนี่ยต้องลาก h ก่อน นะครับผม เพราะว่า r เนี่ยมันต้องลากไปหา h ก็ต้องมี h เกิดขึ้นมาก่อนถูกไหมครับ ทีนี้เนี่ย จริงๆแล้วไปดูตัวอย่างเลยดีกว่านะครับ ตัวอย่างที่จะเอาเปลือกทรงกระบอก ไปใช้นะครับผม ลองมาดูตัวอย่างนี้กัน จงหา ปริมาตรนะครับตัว v เนี่ย ที่เกิด จากการหมุน พื้นที่ ระหว่างกราฟ x บวก y ลบ3เท่ากับ0นะครับ กราฟ x ลบ 2y เท่ากับ0นะครับผม แล้วก็ แกน y นะครับโดยที่หมุนรอบ x เท่ากับ3นะครับ โดยที่เราไม่ต้องคำนวณค่าครับผม ข้อนี้ก็วาดรูปให้ด้วยนะครับผม แกน x แกน y นะครับ มีเส้นตรงแรก ได้เส้นตรงหน้าตาแบบนี้อันนี้คือเส้นตรง x บวก y ลบ3เท่ากับ0นะครับผม อีกอันนึง ได้เส้นตรงหน้าตาแบบนี้ คือเส้นตรง x ลบ 2y เท่ากับ0นะครับ บอกแค่นี้ใช่ไหมไม่ใช่บอกอีกว่าตรงนี้ตัดแกน x ที่3อันนี้ตัดแกน y ที่3เหมือนกัน นะครับ โจทย์ให้เท่านี้ ครับผมโจทย์ให้มาเท่านี้ ให้ลอกโจทย์แบบหนึ่ง ก็ เรามา แรงเงาพื้นที่ที่เราจะหมุนกันก่อนดีกว่านะครับพื้นที่ที่จะหมุนเนี่ยอย่างตอนนี้ ก็มีเส้นตรงนะครับผมขอใช้สีมาช่วยละกันนะ เส้นตรงนี้นะครับใช้สีเขียวนะ x บวก y ลบ3เท่ากับ0มันคือเส้นนี้นะครับ ใช่ไหม เส้นนี้นะ อีกอันนึงใช้สีเหลืองดีไหมไม่ดีใช้สีแดงดีกว่านะครับ สีแดงคือเส้นนี้นะครับผม สมการนี้นะครับ แล้ว ก็หมุนรอบอีกอันนึงก็คือแกน y นะครับแกน y แกน y คืออันนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องดูพื้นที่ที่ปิดล้อม ไอ้เส้น ม่วงแดงเขียวนะครับก็มีอยู่พื้นที่เดียวนะครับก็คือพื้นที่นี้ถูกไหม ฉะนั้นอันเนี้ยต้องไฮไลท์ให้ถูกเนาะบางคนอาจจะมองว่าแบบเป็นพื้นที่นี้หรือเปล่าไม่ใช่นะเพราะเขาดูรอบแกน y ใช่ป่ะคือถ้าดูเป็นรอบแกน x เนี่ยโอเคแหละก็คงต้องเป็นอันนี้แต่อันนี้รอบแกน y นะครับผม โอเคไหม เสร็จปุ๊บ ดูแกนหมุนหมุนที่ไหนอันนี้เขาบอกว่าหมุนรอบ x เท่ากับ3เพราะฉะนั้น x เท่ากับ3ก็คือเส้นตรงอันนี้นะผมเขียนเป็นเส้นปะไว้นะครับ อันนี้คือ x เท่ากับ3นะครับผม ใส่สัญลักษณ์แกนหมุนนะครับ หมุนรอบ x เท่ากับ3เราก็จะเห็นว่าพื้นที่ที่เราหมุนเนี่ย กับ แกนหมุน มันมีช่องว่างถูกไหม พื้นที่สีเหลืองกับไอ้เจ้าแกนหมุนที่เป็นเส้นปะที่ผมใช้สีแดงทับเนี่ยนะไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยนะมันมีช่องว่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะนึกถึงวงแหวนก่อนนะครับผมลองนึกถึงวงแหวนดูซิ วงแหวนทีนี้วงแหวนเนี่ยต้องมี R ใหญ่กับ R เล็กใช่ป่ะ เราก็เขียน R ใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาหรอก R ใหญ่ก็ลากไปให้สุดใช่ป่ะ R ใหญ่ก็ตัวนี้ R ใหญ่ R เล็กล่ะ R เล็กเนี่ยเราจะเห็นว่าจริงๆเนี่ยมันก็ ลากจากแกนหมุนตั้งฉากไปใช่ป่ะมันอาจจะลากเราไปเจอเส้นแดง หรือไม่ มันก็อาจจะลากไปแล้วเจอเส้นเขียวก็ได้ถูกไหม คือ R เล็กเนี่ยอาจจะแบบต้องแบ่ง R เล็กเป็น2เส้นก็คือมี R เล็กที่เป็นลากไปเจอเส้นแดง เป็นอาจจะเป็น R1 แล้วก็ลากไปเจอเส้นเขียวอาจจะเป็น R2 แล้วเวลาเราทำเราก็ต้องแบ่งเป็น2กรณีก็คือมีจุดแบ่งก็คือจุดนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ต้องแบ่งเป็น2เรียกว่าอะไรเป็น V1 กับ V2 เอามาบวกกันถึงจะได้ V ทั้งหมด อะไรแบบนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ มีความยุ่งยากเกิดขึ้นใช่ไหมครับ ก็เลยพอเริ่มมีความยากเกิดขึ้นเนี่ยคือ R เล็กมันเริ่มไม่เท่ากันคือเริ่มมีแบบการต้องแบ่งช่วงอะไรเงี้ยเราก็ลองไปมองอีกวิธีหนึ่งก็คือเปลือกทรงกระบอกเปลือกทรงกระบอกครับเป็นวิธีที่ดีในแง่ที่ว่า มันไม่มีข้อแม้เลย คือ2วิธีนี้มันต้องไปดูว่าพื้นที่มันเป็นยังไงใช่ไหมแต่เปลือกทรงกระบอกเนี่ย ยังไงก็ได้เลยนะครับผมสามารถ หา v ได้หมดนะครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับตัว r กับตัว h ของเรามันอาจจะแบบ อาจจะอินทิเกรตยากก็ได้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่อันนี้ยังไงมันไม่ต้องคำนวณค่าอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นก็ใช้คือจริงๆข้อนี้จะใช้วงแหวนก็ได้นะครับผมลองไปคิดดูก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำแบบเปลือกทรงกระบอกให้ดูละกันนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นผมขอลบอะไรที่ไม่เกี่ยวตรงนี้ออกไปก่อนนะ เอาพวก R เล็ก R ใหญ่ที่จะทำแบบวงแหวนเนี่ยออกไปนะครับ อ่ะเราจะใช้วิธีแบบเปลือกทรงกระบอกนะครับผม มาแก้ข้อนี้นะครับ ผมจะใช้เปลือกทรงกระบอกเขาเขียนวิธีไว้ก่อนนะครับ เขียนสูตรก่อนอ่ะผมลอกสูตรมานิดนึง ก็ v เท่ากับ integrate ขอบเขตเดี๋ยวค่อยมาใส่เนาะ2 pi r h นะครับ dx หรือ dy เดี๋ยวมาว่ากันนะครับก็ไม่รู้ว่า h r ของเรามันจะเป็นตั้งหรือนอนนะครับทีนี้เนี่ยเขาบอกว่ายังไงเราต้องลาก h ขึ้นมาใช่ไหมให้ขนานกับแกนหมุนแกนหมุนอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับอันนี้คือแกนหมุนนะครับผมก็ลากยังไงให้ขนานกับแกนหมุนก็ขนาน คืออย่างนี้ใช่ป่ะลากไปในบริเวณไอตัวพื้นที่ที่เราจะหมุนนะเพราะฉะนั้นก็ต้องลากเป็นเส้นตั้งใช่ป่ะคือในเมื่อแกนหมุนเป็นเส้นตั้งเนี่ยให้ขนานก็ต้องตั้งเหมือนกันใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นผมก็เขียน h ขึ้นมาก่อนนะ ผมก็ เขียน h ขึ้นมา อันนี้คือ h ของเรานะครับแล้วก็ h ของเราเนี่ยเป็นเส้นตั้งใช่ไหมเป็นเส้นตั้งเราก็ใช้ dx นะครับผม ทีนี้ เราก็มาดูว่าเอ๊ะมัน dx เนี่ยก็ต้องดูว่าเอ๊ะมันใช้ x แต่ไหนถึงไหนนะครับเราก็จะเห็นว่าไอ้ตัวเริ่มต้นเนี่ย x เป็น0แหละแต่ว่าตรงเนี้ยต้องมาหาใช่ไหม ถูกป่ะไอ้ตัวพื้นที่สีเหลืองเนี่ยตรงเริ่มต้นมันคือ x เป็น0ก็โอเคก็ไม่ยากอะไรนะครับก็ใส่ไป x เป็น0นะครับ แต่ว่า มาถึงเท่าไหร่มันมาถึงตรงจุด จุดนี้เนาะ มา x เป็นอะไรตรงนี้ต้องมาหาจุดตัดนะครับอ่ะเราก็จะมาหาจุดตัดกัน มันเป็นจุดตัดระหว่างเส้นตรง2เส้นก็คือเส้นตรง นี้ สีเขียวกับเส้นตรงนี้สีแดงใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยจะทำยังไงก็จริงๆแก้สมการหา x อะเนาะก็ทำได้หลายวิธีนะครับวิธีหนึ่งที่จะแนะนำก็คือว่า เราดูก่อนว่าเราจะใช้ dx หรือ dy ข้อนี้เราใช้ dx dx แปลว่า x สำคัญ x สำคัญแปลว่าเราต้องปล่อยให้ y อ่ะอยู่เดี่ยวๆคือเราต้องจัดรูปสมการให้ y มันอยู่เดี่ยวๆให้ได้นะครับอย่างตอนนี้ทำยังไงให้ y มันอยู่เดี่ยวๆนะครับผมก็ปล่อยให้ y มันอยู่โดดเดี่ยวไว้เนาะอย่างไอตัวสีเขียวเนี่ยเราก็ทำให้ y มันอยู่โดดเดี่ยวนะครับก็ปล่อยให้ y อยู่คนเดียวนะครับผม ก็ ทุกอย่างเนี่ยเราย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งให้หมดนะครับอย่าง x เนี่ย x ตัวนี้มันเป็นบวกใช่ป่ะดูเครื่องหมายข้างหน้านะเครื่องหมายข้างหน้าไม่มีอะไรคือเป็นบวกใช่ไหมย้ายมานะครับก็ต้องกลายเป็นลบ x ถูกไหมครับ อีกอันหนึ่ง ที่ไม่เกี่ยวกับ y หมายถึงไม่ใช่ y อะเนาะก็คือลบ3นะครับเราก็ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งก็ย้ายมากลายเป็นบวก3นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้วว่าไอ้รูปแบบที่ y สำคัญเอ้ยไม่ใช่ y สำคัญ x สำคัญสิก็คือปล่อยให้ y อยู่เดี่ยวๆใช่ปะก็ได้เป็นลบ x บวก3นะครับผม ก็สามารถเอาไปใช้ตอนที่หาจุดตัดหรือว่าใช้ตอนที่แบบเราจะหา r ที่เอา x บนลบ x ล่างอะไรเงี้ยเราก็จัดรูปไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ อีกอันนึงก็มาจัดรูปตัวนี้อีกนะครับทำยังไงให้ y อยู่โดดเดี่ยวนะครับก็พยายามย้ายผมจะย้ายอะไรดีผมย้ายตัวนี้ไปอีกฝั่งหนึ่งก่อนก็ได้คือมันจะอยู่ฝั่งไหนก็ได้ใช่ป่ะผมก็ย้าย 2y เนี่ยไปอีกฝั่งหนึ่งจากเดิมที่เป็นลบอยู่นะครับก็ย้ายให้เป็นบวกนะ ก็จะได้เป็น x เท่ากับ 2y ใช่ไหม แล้วก็เนื่องจาก y ต้องอยู่เดี่ยวๆอ่ะมันมีเลข2มาอยู่ข้างหน้ามีคือแบบ2มาเกี่ยวกับ y ใช่ป่ะเนื่องจากตอนนี้เราจะดู dx x สำคัญเพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องมาหา x คือ x สำคัญไงใช่ไหมทุกอย่างก็จะแบบอยากจะมาหา x อะอยากมาอยู่กับคนสำคัญอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เลข2ตัวนี้ที่ติดอยู่กับ y เนี่ยก็ต้องย้ายไปหา x โอเคไหมก็2มันคูณ y อยู่เนาะเพราะฉะนั้นย้ายไปก็จะเป็น2เอาไปหาร x นะครับผมก็เป็น x ส่วน2อันนี้ก็ y อยู่เดี่ยวๆก็ได้แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็ได้แล้วว่า ในรูปที่ x สำคัญเนี่ยก็คือ อันสีเขียวก็เปลี่ยนเป็นอันนี้นะครับ y เท่ากับลบ x บวก3อีกอันนึงตัวสีแดงนะครับตัว เส้นตรงสีแดงเนี่ยนะก็จะเป็น y เท่ากับ x ส่วน2นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะหาจุดตัดเราก็จัดรูปเรียบร้อยแล้วก็คือฝั่งหนึ่งเป็น y แล้วก็เอาอีกฝั่งที่เหลือเนี่ยจับมาเท่ากันนะครับ ของเส้นตรงสีเขียวก็คือ อะไรล่ะลบ x บวก3ใช่ไหมครับ อันนี้มาจากเส้นสีเขียวเนาะ ส่วนอีกอันนึง ก็คือมาจากเส้นสีแดงเส้นสีแดงก็คือ y เท่ากับ x ส่วน2เนาะเราก็เอา x ส่วน2มาใส่นะครับ จะแก้สมการยังไงนะครับก็อาจจะมองว่ามันมี2ตัวเป็นตัวส่วนอยู่อาจจะเอา2ย้ายขึ้นไปคูณข้างบนนี้ก่อนก็ได้นะครับผม ย้าย2ขึ้นไปคูณก็จะเป็น ผมก็คูณทั้งวงเล็บอย่างนี้เลยนะเอา2ขึ้นไปคูณนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเหลือ x เฉยๆถูกไหมกระจาย2เข้าไปก็ลบ 2x บวก6ใช่ไหมครับเท่ากับ x ผมย้าย x มาอยู่ด้วยกันก็คือผมจะย้ายไอ้ตัวลบ 2x เนี่ยไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ย้ายไปเป็นบวกนะครับ ก็จะเป็น6เท่ากับอะไร x บวก 2x นะครับ แก้สมการ6เท่ากับ 3x ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ย้าย3กลับไปหารอีกฝั่งหนึ่งก็6ส่วน3 6ส่วน3ก็ได้2ใช่ไหม เห็นไหมก็ได้แล้วเนาะว่าไอ้ตัวจุดตัดเนี่ย ก็คือตรงเนี้ยนะจุดตัดเนี่ยคือ x เท่ากับ2นะครับนะผมก็นี่คือ x เท่ากับ2ครับ เพราะฉะนั้นมันก็ ขอบเขตในการอินทิเกรต